เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้านางสาวเพ็ญประภาลิทธิลี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศึกษาศาสตร์ วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ โรงเรียนดอนหมู ตำบลนาแพง อำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสองค่ะ แรงบันดาลใจที่ได้ทำแผนการจัดประสบการณ์ หน่วยข้าว เรื่องข้าวประเภทต่างๆ เนื่องจากว่าข้าวเป็นอาหารหลักของคนไทยอยู่แล้ว เด็กระดับชั้นปฐมวัย เป็นลูกหลานของอาชีพเกษตรกร ซึ่งผู้ปกครองเด็กๆนั้นมีอาชีพทำนาเป็นหลักอยู่แล้วค่ะ บริเวณข้างโรงเรียนข้างหมู่บ้าน ก็จะมีทุ่งนาลายล้อม และเด็กๆได้สัมผัส และเรียนรู้เกี่ยวกับการทำนาเป็นพื้นฐานอยู่แล้วค่ะ รวมไปถึงการบริโภคข้าวของเด็กๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่บ้าน หรืออยู่ที่โรงเรียน หรือคนในท้องถิ่นส่วนใหญ่ก็จะกินข้าวเหนียวเป็นหลักอยู่แล้วค่ะ ส่วนปัญหาที่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจคือ เด็กๆอนุบาลรู้จักแต่การกินข้าว แต่ไม่รู้ว่าลักษณะของข้าวเหนียว ลักษณะของข้าวเจ้านั้น มีลักษณะอย่างไร แตกต่างกันอย่างไร ไม่สามารถอธิบายให้คุณครูหรือเพื่อนๆฟังได้ค่ะ ซึ่งปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ เป็นปีที่ใช้รูปแบบการเรียนการสอนในรูปแบบการเรียนแบบออนไลน์ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ระบาด ทำให้เด็กๆนั้นไม่ได้มาโรงเรียน ข้าพเจ้าจึงได้วิเคราะห์ว่าเด็กๆได้หยุดเรียน โดยได้เรียนเฉพาะทางออนไลน์เท่านั้น ทำให้เด็กขาดทักษะ ทางด้านความคิด ทางด้านภาษา ทางด้านสติปัญญา และผู้ปกครองส่วนใหญ่ทำงานหาเงิน ไม่มีเวลาให้กับบุตรหลาน ปล่อยให้บุตรหลานนั้นเล่นโทรศัพท์มือถือเป็นระยะเวลานานๆ ส่งผลเสียต่อพัฒนาการทางภาษา พัฒนาการด้านสติปัญญา แล้วยังส่งผลต่อเด็กให้มีสมาธิสั้นอีกด้วยค่ะ และสถานการณ์โควิด สิบเก้า ยังส่งผลมาถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกด้วยค่ะ การจัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์สำหรับเด็กปฐมวัย จัดในรูปแบบการเรียนการสอนบูรณาการผ่านการเล่น เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง โดยสอดคล้องกับความพร้อม วุฒิภาวะ ความสนใจ ความต้องการ ความสามารถของเด็ก โดยครูจะสร้างบรรยากาศในการส่งเสริมให้เด็กเกิดการเรียนรู้ กระตือรือร้น อยากรู้อยากเห็น อยากเล่นอยากทำ อยากค้นคว้า อยากทดลอง และแสดงความรู้สึก พร้อมที่จะเปิดเผยตนเองมากที่สุดค่ะ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดกิจกรรม เสริมประสบการณ์เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย โดยการจัดกิจกรรมในรูปแบบการเรียนการสอนแบบมีส่วนร่วม เน้นลงมือกระทำ โดยการจัดกิจกรรม เข้าสู่บทเรียน หน่วยข้าว เรื่องข้าวประเภทต่างๆ โดยมีเด็กและครูร่วมกันร้องเพลง มากินข้าวสิ พร้อมทำท่าประกอบเพลงดังนี้ค่ะ มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดีกับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อร่อยดี มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อร่อยดี การพาเด็กร้องเพลงทำท่าประกอบนะคะ จะทำให้เด็กนั้นมีอารมณ์สุนทรียภาพ เป็นการส่งเสริมให้เด็กสร้างความมั่นใจ กล้าแสดงออก ทำให้เด็กมีรอยยิ้ม ร่าเริงแจ่มใส และส่งเสริมให้เด็กๆมีสุขภาพจิตที่ดีด้วยค่ะ ครูก็จะสนทนาซักถามเด็กๆนะคะ เกี่ยวกับประสบการณ์เดิม เช่น เด็กๆคนไหนเคยหุงข้าวช่วยคุณพ่อคุณแม่บ้าง เด็กๆเคยเห็นข้าวเหนียว เป็นลักษณะอย่างไร ข้าวเจ้าเป็นลักษณะอย่างไร ครูก็จะสนทนาซักถามคำถามจากเด็กประสบการณ์เดิม เช่นเด็กๆคนไหนเคยหุงข้าวช่วยคุณพ่อคุณแม่บ้างคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่านึ่งข้าวต้องใช้ข้าวอะไร แล้วหุงข้าวต้องใช้ข้าวอะไร แล้วคุณครูก็จะถามอีกนะคะว่า เวลาที่เด็กๆมาโรงเรียนตอนเช้า เด็กๆจะต้องผ่านอะไรมาบ้าง ซึ่งเด็กๆก็จะเห็นทุ่งนาทั้งสองฝั่ง เวลามาโรงเรียนอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าโรงเรียนจะรายล้อมไปด้วยทุ่งนา ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง แล้วก็ด้านหลังค่ะ ขั้นการจัดประสบการณ์นะคะ ให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยการให้เด็กสังเกตข้าวที่อยู่ในจาน ที่คุณครูได้แยกแต่ละประเภทไว้ ได้แก่ ข้าวเปลือก ข้าวสาร และข้าวสุกค่ะ ทีนี้เด็กก็จะพบว่าข้าวนั้นมีลักษณะอย่างไร แตกต่างกันอย่างไรนะคะ ให้เด็กได้ลองแกะข้าวเปลือก แล้วให้ดูว่าด้านในข้าวเปลือกนั้นมีอะไร เด็กๆก็จะตอบว่ามีข้าวอยู่ข้างใน แล้วก็จะเป็นข้าวสารที่เด็กๆนั้นได้เห็น คุณครูก็จะลองให้เด็กๆได้ลองกัดลองชิมข้าวสารดูนะคะ แล้วคุณครูก็จะให้เด็กๆนั้นลองชิมข้าวสุก แล้วเปรียบเทียบว่าแตกต่างกันอย่างไร มีลักษณะอย่างไรค่ะ คุณครูก็จะให้เด็กๆนั้นสังเกตนะคะ แล้วก็สัมผัสดูว่าข้าวแต่ละชนิดนั้น เวลากินเข้าไปแล้ว เด็กๆชอบแบบไหนมากกว่ากันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็จะให้ เด็กๆนั้นได้ดูต้นข้าวที่คุณครูได้ปลูกใส่กระถาง เป็นข้าวใบสีเขียวนะคะ แล้วคุณครูก็จะเอาต้นข้าวที่พร้อมที่จะเก็บเกี่ยวมาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ ทีนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆดูข้าวในกระถาง ให้เด็กๆนั้นได้ลองสัมผัสดินร่วนที่อยู่ในกระถาง ใช้สำหรับปลูกข้าวนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนั้นสังเกตดูว่า มีส่วนประกอบของข้าวอย่างไรบ้าง ก็จะมีรากนะคะ มีลำต้น มีใบ มีเมล็ดข้าว มีดอกข้าวค่ะ พอเด็กๆสังเกตใกล้ๆแล้ว ก็จะมีความตื่นเต้น มีความพร้อมที่จะแบ่งปันประสบการณ์ที่ตัวเองได้สัมผัสให้กับเพื่อนๆในห้องฟังด้วยค่ะ ครูก็จะให้เด็กนะคะ ได้ทำกิจกรรมศิลปะ สร้างสรรค์ประดิษฐ์เมล็ดข้าว เพื่อส่งเสริมอิสระทางความคิด ให้เด็กมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จินตนาการ ทำงานด้วยตนเอง ให้รู้จักสร้างสรรค์ผลงาน ชื่นชมผลงานของตนเองและของเพื่อนๆค่ะ โดยคุณครูก็จะมีการประเมิน หลังจากที่เด็กได้จัดกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็จะมีการประเมินโดยการสังเกตพฤติกรรมของเด็ก บันทึกในแบบบันทึกค่ะ จากการประเมินพบว่าเด็กสามารถบอกประเภทและลักษณะของข้าวแต่ละชนิดได้ ฟังและสนทนาโต้ตอบ เรื่องที่ฟังได้ ทำงานที่ได้รับมอบหมายได้สำเร็จด้วยตนเองค่ะ สุดท้าย ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ที่เข้าร่วมการประเมินในครั้งนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ